เรื่องที่คุณพ่อช่วยไว้จริงๆมีหลายหลายหลายกรณีเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อย่างเช่น น้ำท่วม
อ่า
ช่วงที่น้ำท่วมปีเท่าไหร่นะ50กว่าที่กรุงเทพน้ำท่วม54ใช่ไหม
54 ป่ะ ครับผม
ตอนนั้นน่ะคนที่ฝ่ามาได้เลยคือคุณพ่อ คือตอนนั้นลูกผม ขวบเดียวเองมั้งผมจำเป็นที่จะต้องพาลูก
อ่าไป
ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ไปเลี้ยงลูกเลยที่ต่างจังหวัด
ครับ
ในขณะที่ที่บ้านทั้งหมดน้องทุกคนเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้เพราะเขาไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านเนี้ยคือแม่น้องๆลากเรือพลาสติก
ครับ เข้าใจฮะ
ลุยน้ำออกไปข้างนอก เพื่อที่จะนั่งรถที่จอดอยู่ข้างนอกขับรถไปร้าน แล้วก็กลับมาซื้อกับข้าวก็ต้องลากใส่เรือกลับมา เขาเจอปัญหาที่นี่แต่ว่าผมไปสบายอยู่ฝั่งนู้น
อืม
คือจริงๆพอมารู้ทีหลังพอน้ำลดแล้วผมกลับมารู้ทีหลังว่าทีแรกพ่อเขาคิดแค่ว่าผมจะเอาลูกไปส่งแล้วผมจะกลับมาช่วยเป็นความ
ครับ
เหมือนกับไม่ใส่ใจของเราเหมือนกันก็คิดแล้วก็มาสำนึกรู้สึกผิดเหมือนกันว่าเอ้ยเราไม่ต้องไปอยู่กับลูกตลอดเวลาเรากลับมาก็ได้แต่ว่า
ครับ ช่วงเป็นช่วงมือใหม่ด้วยแหละพี่
ตอนนั้นมันกลับมาไม่ได้ละ
ครับ
น้ำอบที่มันกองอยู่เนี่ยที่มันโดนน้ำอะครับมันยังโชคดีที่ว่าไอ้กล่องข้างล่างอะมันยังสามารถรับน้ำหนักได้อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพ่อทำคือเริ่มจากขอความช่วยเหลือจากพนักงาน
ครับ
ปีนี้ต้องช่วยกันละต้องช่วยกันฟื้นฟูตรงนี้ รื้อของเอาของใหม่ไปกองไว้ในที่ที่มันไม่โดนน้ำ
ครับ
รื้อของเก่ามาน้ำอบมันไม่เสียนี่เพราะว่ามันปิดจุกปิดฝาไว้แต่ต้องปิดฉลากใหม่ปิดกล่องใหม่
ครับ ครับ
ใส่กล่องใหม่เพื่อทำให้มันขายได้
ครับ
พนักงานต้องทำโปรเซสเนี้ยซ้ำหมดในส่วนที่มันเสียไป
ครับ
แล้วยังต้องเร่งเพื่อทำของใหม่ให้มันครบตามเป้า
ทำของ ให้ตามเป้าอ่า
พนักงานทำได้ คือเหมือนกับปีนั้นได้พนักงานด้วยได้พ่อด้วย
อืม
คือถ้าพนักงานไม่เชื่อพ่อ แล้วเขาท้อเขาไม่ทำเขาอะไรเงี้ยมันก็ผ่านปีนั้นมาไม่ได้สุดท้ายคือสงกรานต์ปีนั้นเราขายได้